อ๋อ วันนี้ก็มา confirm ฝีมือคุณหมอแล้วค่ะ ว่าเลิศประเสริฐศรีมณีเด้งแค่ไหน ก็ สามสิบ ปีแล้วไม่ไปที่อื่นเลยต้องกลับมาที่นี่ที่เดียว ก็เป็นเพราะว่าไว้ใจคุณหมอแล้วก็เชื่อใจในฝีมือของคุณหมอ เพราะว่าคุณหมอเคยทำให้เราสวยมากๆมาแล้วเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ตอนนี้เราอยากสวยอีกเราก็เลยต้องกลับมาหาคุณหมออีกครั้งหนึ่ง ก็มาล็อกตาทำตาหวาน
แล้วมีแผนจะทำอะไรต่ออีกไหม
เออตอนนี้ก็มาเสริมสวยคุณหมอบอกให้มาทำไฮฟูมาทำฉีดโบท็อกมาอะไรมาบำรุงผิวมาทำทรีทเมนต์ได้ แต่ว่าต่อไปในอนาคตก็อาจจะต้องมีการล็อกกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ารอให้มันให้มันมีเยอะกว่านี้หน่อยนึงแล้วค่อยมาทำตอนนี้ที่ on air อยู่ก็มีเกมปรารถนาเกมปรารถนาที่ on air อยู่ช่องสามนะคะ แล้วก็ถ่ายละครเรื่อง Revenge อยู่ที่ช่องวันกำลังจะ on air เดือนมีนานี้ แล้วก็มีใต้เงาตะวันช่องสามที่กำลังถ่ายทำอยู่ค่ะ